รายได้ห้างทองเกรทวรินทรแม่ตามหาลูกสะใภ้ยกทองให้ 40 บาท รายได้ห้างทองเกรทวรินทรแม่ประกาศหาลูกสะใภ้แฟนๆและสาวๆกรี๊ดหนักเลยจ้าหลังเจ๊กุ้งเจ้าของห้างทองหวังเงินไทยซึ่งเป็นคุณแม่เกรทวรินทรประกาศตามหาลูกสะใภ้ให้กับลูกชายโดยได้ระบุข้อความเอาไว้ว่าประกาศตามหาลูกสะใภ้จ้าเปิดรับสมัครลูกสะใภ้คนโตค่ะใครได้ใจลูกชายแม่กุ้งรับเซตนี้เลยค่ะสร้อยคอ 20 บาทสร้อยข้อมือเบนซ์ตุ้งติ้งถุงทองลงยา 10 บาท สร้อยข้อมือเบนซ์แพร 10 บาทแต่ใครอยากซื้ออยากได้เซตนี้ติดต่อเจ๊กุ้งได้เลยจ้าสำหรับครอบครัวของเกรทวรินทรพระเอกหนุ่มหล่อนั้นเปิดร้านขายทองโดยร้านขายทองชื่อว่าห้างทองหวังเงินไทยเจ๊กุ้งอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเองจากข้อมูลกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์พบว่าร้านทองดังกล่าวเพิ่งเปิดให้บริการได้ไม่นานแต่ทำกำไรได้มากถึงหลักล้านเลยทีเดียวบริษัทหวังเงินไทยจำกัดจดทะเบียนเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน 2559 โดยมีรายชื่อคณะกรรมการดังนี้นางสาวชวิศราปัญหาการดำเนินธุรกิจค้าขายปลีกเครื่องประดับปัจจุบันมีทุนจดทะเบียน 5 ล้านบาทโดยมีผลประกอบการย้อนหลังดังนี้ปี 259 ไม่มีรายได้ขาดทุน 34,000 บาทปี 2560 รายได้ 166 ล้านบาทกำไร 1.69 ล้านบาทปี 2561 รายได้ 94,180,808 บาทกำไร 837,148 บาท 22 สตางค์ปี 2562 รายได้ 71,891,417 บาทกำไร 679,855 บาท 97 สตางค์ปี 2563 รายได้ 52,144,602 บาทกำไร 2,196,492 บาท มีเวลาว่างพาคุณแม่แพ็คกระเป๋าไปเที่ยวญี่ปุ่นกัน2คนแม่ลูกสำหรับพระเอกหนุ่มเกรทวรินทร 8 มีนาคมเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ภาพคู่กับคุณแม่ยืนจับมือกันนั่งกลางฮงแดคลิปนี้บอกเลยว่าคุณแม่แฮปปี้สุดๆดูได้จากรอยยิ้มสำหรับโพสต์นี้เกรทได้เขียนแคปชั่นว่าฮงแดแม่ชอบมากฉันเลยมีความสุขไปด้วยหลังจากนั้นต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความน่ารักกันมากมายไม่ว่าจะเป็นน่ารักทั้งแม่ทั้งลูกเลยค่ะน่ารักยิ้มตามแบบตาหยีเลยค่ะรักนะคะออมมากุ้งแต่งตัวแบบสาวเกาหลีสวยเลยหุยน่ารักแม่ดูมีความสุขมากๆเลยแม่กุ้งสวยเฮียหล่อวิวสวยเข้าหมดทุกอย่าง